สวัสดีครับ ผมหนุ่มจำเริญ จะมาสอนวิธี ตอนกิ่งไผ่ขยายกิ่งไผ่โดยวิธีง่ายๆนะครับ ลองมาดูนะครับ ต้นไผ่นี้มันมีอยู่หลายต้นครับกอนึงมีหลายต้น แต่ว่าเราจะเอาไว้ กอหนึ่ง 3-4 ต้นก็พอครับที่เหลือเราก็มาขยายพันธุ์นะครับ เอาไว้ปลูกที่ของเราหรือว่า ปักชำหรือว่าตอนแล้วไปขายได้นะครับ ได้ต้นหนึ่งราคาอยู่ที่ 30-50 บาทนะครับ ลองมาดูนะครับ วิธีการ ตอนง่ายๆนะครับเรามาดูกิ่งนี้ผมจะใช้นะครับ ครับจะมาขยายพันธุ์ครับกิ่งนี้นะครับกิ่งนี้ ครับเรามาดูนะครับ เอาสดๆเลยนะครับ ครับ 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 เราต้องการกิ่งนี้ครับที่เราจะขยาย มันต้องเอาตรงตานะครับตรงตาตรงนี้ครับ ตรงตาตรงนี้ขยายนะครับ ขยาย ตรงนี้ครับตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตามตานะครับ ขยายพันธุ์ แล้วมันก็จะเกิดนะครับปักชำลองมาดูนะครับ วิธีการตอนแบบง่ายๆนะครับ พอดีมืออีกด้านหนึ่งผมถือกล้องนะครับ <laughs> ครับมืออีกด้านหนึ่งถือกล้องนะครับ เราจะเอาตรงนี้นะครับไว้ปักชำนะครับ นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ตัดตรงนี้นะครับ นี่นะครับ แหนงหนึ่งก็ได้หลาย ต้นอยู่เหมือนกันนะครับ เราจะเอามีกิ่งนี้กิ่งนึงนะครับกิ่งนี้นึงนะครับ ครับ อันนี้เราได้มาแล้วนะครับ มาดูวิธีนะครับ เราก็เตรียมดินนะครับ เตรียมดิน แล้วก็เสียมนะครับ ขุดนิดนึงนะครับขุดนิดนึง นี่ครับ เห็นไหมครับตรงนี้ นี่นะครับ ตาของมันนะครับ รอยต่อตรงนี้ครับ มันจะออกรากนะครับ มันจะออกราก ทิ้งไว้ประมาณสักเดือนกว่าๆนะครับ มาดูครับที่ผมตอนไว้นะครับ ที่ตอนไว้นี่ครับ เดือนกว่าเป็นนี่ครับ มันก็จะออกรากนะครับ แตกหน่อนี่นะครับ มันแตกแขนง มาดูตรงนี้ครับ ปึ๊บ นี่ครับ มันก็จะเริ่มแตกหน่อขึ้นมานะครับ เป็นรากขึ้นมาครับ ครับ เริ่มมีรากขึ้นมานะครับ แตกหน่อขึ้นมา แขนงนะครับ นี่นะครับ เราก็ ครับ แล้วก็ขุดดิน แล้วก็เสียบลงเลยครับ เป็นแนวนอนนิดนึงนะครับ นอนนิดนึง แล้วก็เอาดินถม ครับ ครับ เอาดินถม ครับ ก็รดน้ำนะครับ รดน้ำบ่อยๆครับ ประมาณเดือนหนึ่ง เดือนหนึ่ง 2 เดือนนะครับ สามารถเอาไปปลูกได้เลยนะครับ หรือว่าไปจำหน่ายได้เลยนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้มันก็จะออกรากตรงนี้นะครับ อันนี้ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ ที่ผมตอนไปนะครับ เดือนหนึ่งนี่เกิดแหนงขึ้นมาแล้วครับ ตรงนี้มันจะรากขึ้นตรงนี้นะครับ นี่ครับ ตรงนี้จะออกหน่อตรงนี้ครับ แหนงขึ้นตรงนี้มันจะนะครับ ครับ ใช้เวลาประมาณสักเดือน 2 เดือนนะครับ สามารถเอาไปปลูกได้ ไปจำหน่ายได้นะครับ ไผ่ตรงนี้นะครับ ตามข้อต่อต่างๆนะครับ สามารถเอาไปชำได้เลยนะครับ เอาเป็นไปชำได้เลยนะครับ ราคาก็ดีนะครับ มีกินตลอดนะครับ ใบก็สามารถให้ไปเลี้ยงสัตว์ได้เลยนะครับ ใบของมันไม่มีหนามนะครับ หน่อก็หน่อใหญ่นะครับ ก็หน่อหนึ่งก็ 2 หน่อกิโล 3 หน่อกิโลบ้างนะครับ แต่ว่าจะเอาไว้กอหนึ่ง 3-4 ต้นเท่านั้นครับ ที่เหลือเราก็มาปักชำมาตอนจำหน่ายได้นะครับ ได้ราคาดีนะครับ สำหรับต้นไผ่นะครับ ครับ นะครับ แล้วก็รดน้ำบ่อยๆนะครับ เอาดินธรรมดาเรา หรือว่าเอาแกลบใส่ด้วยก็ดีนะครับ ยิ่งดี รดน้ำบ่อยๆนะครับ มันก็จะออกรากนะครับ เป็นหน่อขึ้นมา สามารถเอาไปปลูกได้นะครับ หรือว่าไปขายได้นะครับ ได้ราคาว่าดีนะครับ 30 ถึง 50 นะครับ กอหนึ่งก็ได้หลายนะครับ ครับ สามารถไปตอนได้หลายนะครับ ไปจำหน่ายได้หลายนะครับ ได้เป็นเงินมูลค่า เป็นเงินหมดนะครับ ถ้าเอาหน่อไปขายก็ได้ราคาดีครับ เพราะว่าเรารดน้ำบ่อยๆ มันเกิดทั้งปีนะครับ ครับ พี่น้องที่สนใจนะครับ อยากจะตอนกิ่งหรือว่าอยากจะเอาหน่อไปจำหน่ายนะครับ ก็ยินดีนะครับ พี่น้องนะ อยากรู้วิธีต่างๆ ก็ มาดูได้นะครับ ครับ พี่น้องถ้าถูกใจกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ